ศักดิ์สยามคาร์เซ็นเตอร์สาขาใหญ่สกลนครสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถ Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์รับรถจบที่ศูนย์บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเพียง หกพันหกร้อยแปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปีค่ะ ออกง่ายผ่านไว อาชีพไหนก็ออกได้ ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ รับราชการ พนักงานบริษัท รับเงินเดือนผ่านบัญชี รับเงินเดือนเป็นเงินสด ไม่ต้องเดิน statement เอกสารไม่ยุ่งยาก อาชีพค้าขาย รับจ้างทั่วไป ไม่ต้องใช้เอกสารให้ยุ่งยาก อาชีพเกษตรกรที่มีเครดิต สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยค่ะ Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมัน รถสีขาวสวยหรู ดูดีทั้งภายนอกและภายใน เครื่องแน่นเดิมๆการันตี พร้อมรับประกันหลังการขายให้ สอง เดือนค่ะ รถสวย รถบ้านแท้ รับประกันคุณภาพ ราคาถูกและดีหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ สนใจออกรถติดต่อเซลล์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ หก หนึ่ง หก หก สอง เซลล์นิก หรือ ศูนย์ หก สาม แปด สอง เจ็ด สาม หก สี่ หก เซลล์ข้าวสร้างค่ะ สนใจทักแชทสอบถามได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสต้องศักดิ์สยามคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นค่ะ